สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเรามาอยู่กับแพรวาว่าตามกันค่ะ พอชุดแบบนี้นะคะมีนี่ ช่วงแพรวาเข้าครัวแน่นอนค่ะตบมือค่ะนั่นแหละ ซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาทำขนมที่หนูชอบอีกแล้ว แต่อันนี้มันชอบจริงๆเลย คือไดฟุกุสตรอเบอรี่นั่นเองค่ะทุกคน คือดีใจไม่ใช่อะไร คือแบบตอนนี้ไม่ได้ซื้อไดฟุกุมาแล้วอยากกิน <laughs> ก็เลยอยากจะรีบๆทำจะได้กินสักทีนั่นแหละค่ะทุกคนมาทำกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปทำตัวแป้งไดฟุกุหรือใส่สตรอเบอรี่ประมาณนั้นนะคะ เราก็ต้องมาทำตัวไส้ของมันก่อนนี่ อันนี้จะเป็นถั่วแดงนะคะ นี่ อันนี้ใช่ถั่วแดง เพราะไดฟุกุมันจะมีแป้งแต่พักข้างในเป็นถั่วแดงแล้วมีสตรอเบอรี่ตรงกลาง น่ากิน <laughs> พูดเองหิวเองค่ะ อันนี้นะคะ หนูจะเป็นถั่วแดง1โลค่ะ อันนี้1กิโลแล้วนะ ซึ่งอันเนี้ยหนูเอาไปอะไรนะ ไปแช่1วัน แล้วก็1คืนค่ะทุกคน นี่แล้วหนูก็จะเอาไปนึ่งนะคะของหนูอะครึ่งชั่วโมง เพราะว่าเขาบอกยิ่งแช่เท่าไหร่อะยิ่งแช่นานเท่าไหร่มันจะยิ่งนึ่งได้เร็วขึ้นเท่านั้น ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ ว่ามันแบบมันสุกหรือยังของหนูนะ คือหนูอะพอนึ่งอะไรเสร็จปุ๊บหนูอะนำมาบีบแล้วมันก็จะแตกนะเข้าใจไหมแต่หนูขอไม่บีบให้ดูนะเดี๋ยวมันแตก หนูก็มาบีบไงแล้วพักมันก็จะแตก แล้วก็หยิบอีกชิ้นหนึ่งมากิน แล้วดูรสชาติของมันนั่นแหละ แล้วถ้ามันนิ่มๆแบบคือมันนิ่มอ่ะก็แสดงว่ามันสุกแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นสุกแล้วนะคะ จะได้เหมือนของหนูอันเนี้ยเนี่ยประมาณนี้นะที่สุกแล้ว นี่นะคะ ส่วนส่วนผสมอื่นของหนูนะคะ ก็จะมี น้ำตาลทรายค่ะ คือใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้นะคะ แต่ของหนูใช้เป็นน้ำตาลทรายแดงนะคะ จะใช้เป็นน้ำตาลทรายขาวก็ได้ ไม่มีอะไรต่างกันรสชาติเหมือนกัน นั่นแหละ ซึ่งอันนี้นะคะ หนูใช้เป็นครึ่งกิโลค่ะ อันนี้ครึ่งกิโลนะ ดูซะ อันนี้500 กรัมนะคะครึ่งกิโล ต่อไปค่ะจะเป็นตัวนี้มีเกลือค่ะ เกลือนี้นะคะ ใส่นิดหน่อยนะคะ แต่เอาจริงๆนะคะ การทำไดฟุกุเนี่ยใส่ตามใจชอบได้เลยค่ะ เพราะมันอยู่ที่ว่าเราจะทำปริมาณไหนด้วยนี่ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ เกลือเนี่ยแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะ แต่หนูขอใส่นะ แต่ใส่แค่นิดเดียวพอ นี่อันนี้จะเป็นตัวแป้งนะคะ ทุกคน ตัวแป้งนี่ <laughs> รวมกันนะคะ ตัวแป้งทั้งหมดรวมกันได้ครึ่งกิโลค่ะ ซึ่งหนูแบ่งเป็น2แป้งค่ะ คือเอาจริงใช้แป้งเดียวก็ได้ แต่หนูแบ่งเป็น2แป้ง ก็คือแป้งข้าวเหนียวดำค่ะ นี่ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวขาวที่เป็นแป้งข้าวเหนียวปกติอะค่ะ อยู่ข้างล่าง นั่นแหละ ซึ่งก็อันละ250 กรัมค่ะ เพราะมันรวมกัน2อันเนี่ย อย่างละ250 กรัม พอรวมกันก็ได้ครึ่งกิโลค่ะ แต่บางคนอาจจะใช้แค่แบบแป้งข้าวเหนียวดำอย่างเดียว แป้งข้าวเหนียวขาวอย่างเดียวก็ได้ ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าหนูใช้2อัน นี่ค่ะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะ ขั้นตอนแรกของเราก็คือขั้นตอนการปั่นค่ะ นี่นะคะ แต่ก่อนเราจะปั่นอะไรเราก็ต้องหยิบเข้าก่อน แล้วมันมีวิธีอะไรต่างๆนานานะคะ แต่หนูถามว่าถ้าหนูเทมันจะตกใช่ไหม ก็ค่อยหยิบไปเลย ค่อยๆหยิบไปนะคะทุกคน นี่เว้ยมันดูเหมือนเมล็ดกาแฟ สีเหมือนเมล็ดกาแฟเลยทุกคนคะ นี่นะคะ ก่อนเราจะปั่นนะคะ เราก็ต้องนำตัวถั่วแดงของเราที่หนูเตรียมไว้นะคะ ไปใส่ลงปั่น แล้วก็ใส่น้ำเปล่านิดนึงนะคะ ให้แบบที่หนูบอกไงคะให้มันไม่ฝืดประมาณนั้นเลย แล้วก็จะใส่ตัวเกลือไปนิดนึง แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ คือเอาส่วนผสมที่เราเตรียมมาเนี่ยค่ะ ใส่ไปหมดเลยยกเว้นแป้งนะคะทุกคน นี่แล้วก็ปั่นเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ ผลลัพธ์มาจะเป็นประมาณนี้นะคะนี่ทุกคน นี่แต่ถ้าใครไม่ได้ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะอาจจะใส่น้ำเยอะไปประมาณนั้นเลยค่ะคือประมาณนี้นะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือวิธีการผัดไส้ถั่วแดงผัดไส้ถั่วแดงนะคะ นี่เดี๋ยวเราก็จะนำไอ้ตรงถั่วแดงที่เราปั่นมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ไปใส่ในกระทะเลย โอ้หนักมากค่ะทุกคน นี่ก็ใส่ไปเลย นี่นะคะ พอเราได้ทำการผัดตัวถั่วแดงเสร็จนะคะ ก็จะประมาณนี้จะออกแนวเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ อันนี้คือแบบที่ถูกต้องนะคะทุกคน แต่ว่าพอเราผัดไปนะคะ เราอย่าลืมใส่แป้งค่ะ แป้งที่เราเตรียมมานะคะ ก็นำมาใส่ไปด้วย แล้วก็นำผัดจนมันได้อย่างนี้นะคะ คือสังเกตได้นะคะ จากที่เห็นไหมมันไม่ติดไม้พายเลยทุกคน จากตอนแรกมันจะติดอยู่ใช่ไหมล่ะ แล้วพอคนๆไปเริ่มจะไม่ติดไม้พาย แต่สำหรับใครที่ใส่น้ำเยอะไป แล้วตอนแรกถั่วแดงมันเป็นน้ำอ่ะ แล้วพอมาอยู่ในนี้ค่ะ มันก็จะน้ำอ่ะ มันจะโดนความร้อนใช่ไหมแล้วมันก็จะหายไปแล้ว ก็จะกลายเป็นก้อนๆแบบนี้เหมือนกันได้ค่ะ ก็ถือว่าทำถูกแล้วเหมือนกัน วิธีสังเกตนะคะ ก็คือมันจะไม่ติดไม้พายนะคะ หรือถ้าใครใช้อย่างอื่นนั่นแหละ หรือไม่มั่นใจ ก็เอานิ้วเรานะคะ แตะๆดู แล้วก็สังเกตว่าถ้ามันไม่ติดนิ้วก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่แป้งที่หนูบอกตอนแรกนะคะ ก็ไม่ใช่แป้งข้าวเหนียวไอ้ครึ่งกิโลที่เราเตรียมไว้นะคะ จะเป็นแป้งข้าวเหนียวที่เขามาต่างหากค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเหนียวแค่นิดเดียวนะคะ มาใส่น้ำมาผสมกับน้ำนี่แหละ แล้วก็มาเทใส่ในนี้ค่ะ เพื่อให้ตัวถั่วแดงของเราเนี่ย มันจับตัวไปแบบนี้เร็วขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำการ ไส้ถั่วแดงของเรานะคะ คือเก็บไปพักไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ทำขั้นตอนต่อไปค่ะ นี่นะคะทุกคน หลังจากที่เราได้ทำการพักถั่วแดงนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วแดงที่เราพักจนเย็นนะคะ จะหน้าตาประมาณนี้เห็นไหม เดี๋ยวเราก็วางไว้อย่างนี้แหละค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำตัวตรงสตรอเบอรี่ค่ะ สตรอเบอรี่ต้องทำอะไรใช่ไหมคะทุกคน นี่ต้องเอาตรงนี้ออก เอาใบมันออกนะคะ ก็ต้องใช้มีดแบบหั่นให้ใบมันออกไปนะคะ คือหั่นยังไงก็ได้ให้ใบมันออกไป <laughs> เพราะเราไม่กินใบนะคะ นั่นแหละ คือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องทำให้ใบออกไปก่อน หั่นนี้กันนะคะ หั่นวงกลม โอเคได้แล้ว นี่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่นะคะก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้หั่นไอ้นี่ไปนิดนึงเอาจริงมันต้องหั่นที่แบบเป็นหลุมๆประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้หั่นเยอะไปนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ คือเราจะนำตัวสตรอเบอรี่นะคะ ไปล้างค่ะ พอเรามาล้างเสร็จนะ เราก็ต้องเช็ดให้แห้ง แล้วก็ไปห่อเอาถั่วแดงเนี่ยมาห่อสตรอเบอรี่ทำเป็นไส้นะเดี๋ยวเราไปล้างกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนหลังจากที่เราได้นำไปล้างเสร็จนะคะ นี่ แล้วเราก็นำไป เช็ดให้แห้งนะคะ แล้วก็อย่าลืมล้างมือด้วยนะคะ ทุกคน อันนี้คือแห้งแล้วนะ แล้วก็ล้างมือเรียบร้อย เราก็จะนำถั่วแดงนะคะหยิบถั่วแดงขึ้นมา แล้วมาปั้นกันเลย ปั้นใส่นี่ มาห่อคือง่ายคือมาห่อตัวสตรอเบอรี่แหละค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยดีกว่า นี่ค่ะทุกคนคือเนี่ยค่ะ อันนี้มันแบบเป็นแบนที่พร้อมจะให้สตรอเบอรี่แล้ว คือตอนแรกนะหนูก็จะหยิบขึ้นมาใช่ไหมล่ะ แล้วหนูก็ปั้นๆกลมๆก่อน คือให้มันวอร์มๆมันก่อนใช่ไหม แล้วเห็นได้ชัดนะคะ คือถ้ามันสุกแล้วมันเป็นพักอะไรเรียบร้อยค่ะ มันจะไม่ติดมือเลย เห็นไหม ไม่ติดมือ <laughs> พอปั้นวอร์มๆใช่ไหมคะ ก็ให้ขี้ๆไปจนมันกลายแบบนี้ค่ะนี่ กลายเป็นของหนูที่ทำอย่างนี้ แล้วหนูก็เตรียมใส่สตรอเบอรี่นะคะ เขาวางสตรอเบอรี่กันอย่างนี้ใช่ไหมผมวางตรงกลางเลยก็ได้ไหมก็แจกแล้วก็ค่อยพับเข้าไป เนี่ยคือเขาให้เอามาห่อๆค่ะเข้าใจไหม ซึ่งหนูอ่ะก็เรียบร้อยแล้วด้วย ห่อให้มันเป็นรูปทรงแบบเหมือนสตรอเบอรี่ เอ้ยเนี่ยเห็นไหมแต่ว่าเราก็ค่อยๆเก็บรายละเอียดเก็บงานไปขยับขยับไปให้มันเก็บงานเก็บรายละเอียดประมาณนิดนึงก่อน โอ้ยนี่ได้แล้วนี่ประมาณนี้เห็นไหม เนี่ยแต่ไอ้รอยพวกนี้ก็ขยับเก็บรายละเอียดมากกว่านี้ก็ได้เก็บไป นั่นแหละ โหเยี่ยมยอดเลยอ่ะหนูภูมิใจตัวเอง นี่นะคะจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยว เนี่ยประมาณนี้นะคะ ก็ถือว่าได้แล้วเนี่ยประมาณนี้ เห็นไหมสวยปะ นี่ก็มาวางกันเลย นะคะ ทุกคนก็คือทั้งหมดที่หนูได้ปั้นมานะคะ เสร็จแล้วทุกคนอาจเห็นว่าเฮ้ยทำไมมันลูกใหญ่จังนี่ไม่ใช่ลูกนี้เนี่ยโอ้โหใหญ่ คืออันนี้มันไม่ได้มีแค่ถั่วแดงแบบคือมันไม่ได้มีสตรอเบอรี่เลยแต่ถั่วแดงเยอะนะคะ คือสตรอเบอรี่ถั่วลูกใหญ่เนี่ยลูกใหญ่เท่านี้เลย มันก็เลยถั่วแดงมันก็เลยลูกใหญ่ไปด้วย นั่นเลยค่ะ ส่วนอันนี้เนี่ยเราก็จะทำการพักนะคะ แต่พักนี่ต้องเอาอะไรมาครอบด้วยนะคะเอาฝามาครอบนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้ามีลมมาเข้าตัวถั่วแดงของเรานะคะ จะทำให้ถั่วแดงของเราเนี่ยมันแห้งเหี่ยวไป ดังนั้นก็เลยต้องหาอะไรมาครอบนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปทำตัวแป้งมันนะคะ เราจะทำให้แป้งมันให้มันสุกนะคะ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่นะคะนี่ เรามาถึงขั้นตอนการผัดแป้งมันแล้วนะคะ นี่แล้วก็ผัดไปเลยค่ะ คือจริงๆมันจะเอาเท่าไหร่ก็ได้นะคะ คือแล้วแต่ปริมาณแล้วก็ตามใจตัวเองด้วย แต่ของหนูเนี่ยเอา240 กรัมนะคะ ของหนูแค่240 กรัมอะไรก็แล้วแต่คนนะคะ ซึ่งวิธีการผัดแป้งมันหรืออะไรเนี่ย ทุกคนก็อาจจะรู้สำหรับใครที่ติดตาม รายการแพรวาว่าตามกันนะคะ ก็อาจจะรู้อยู่ว่า หนูอะเคยทำขนมสัมปนีไปแล้วสัมปนีมันมีการผัดแป้งมันด้วยใช่ไหมนั่นแหละดังนั้นก็ถ้าใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะคะ ในการทำขนมสัมปนีนะคะนี่ ซึ่งหนูขอไม่บอกแล้วกันค่ะว่า ผัดให้มันเป็นยังไงเพราะว่าในขนมสัมปนีก็บอกไปแล้วเดี๋ยวเราก็มาผัดกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็คือตัวแป้งมันของเรานะคะ ที่นำไปผัดเสร็จแล้ว นี่อันนี้ก็จะเป็นแป้งที่สุกแล้วนะคะ ผมก็คือถ้าจะถามว่ากี่นาทีของหนูประมาณสัก10 นาที แต่ว่ามันก็แล้วแต่ปริมาณด้วยค่ะ เพราะปริมาณบางคนก็ไม่เท่ากันนะคะ นี่เรามาดูที่ตัวแป้ง อันนี้จะทำแป้งไดฟุกุนะคะ ก็คือแป้งนวล แป้งไดฟุกุก็คือ เดี๋ยวเราจะนำแป้งนี้นะคะ ผสมกับน้ำเปล่าและผสมกับน้ำตาลทรายเสร็จปุ๊บก็นำไปเวฟค่ะหนูใช้วิธีการเวฟแทนนะ นี่นะคะของหนูก็คือแป้ง500อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะแป้ง500 กรัมคือครึ่งกิโล แล้วหนูก็จะใส่น้ำตาลทรายไป250 กรัมค่ะ แต่มันก็แล้วแต่คนเนาะแล้วหนูแต่น้ำเนี่ยเขาให้ใส่ไปเรื่อยๆนะคะจนกว่ามันจะละลายค่ะ แล้วก็ใช้คนเลยใช้มือคนคนเลย ขอบๆมาด้วย เนี่ยอุ้ยมันเริ่มละลาย มันเริ่มไอ้นี่แล้ว แป้งมันจะเหลือแป้งพวกนี้ที่ยังไม่ไอ้นี่ คนให้มัน นี่นะคะคือเมื่อกี้เราก็ได้คนๆแล้วมาบี้แป้งมานะคะจนกระทั่งเนี่ยมันต้องบี้จนกระทั่งแบบ ไม่มีเม็ดอะค่ะเป็นเม็ดของแป้งหลงเหลืออยู่ให้มันละลายให้หมดอะนั่นแหละคือถ้ายังไม่ละลายก็ใส่น้ำเพิ่มนี้ก็ได้ แล้วก็ทำให้มันละลายให้หมด ประมาณนี้นะคะ ถ้าเสร็จแล้วประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปนำเข้าเวฟกันเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะก็เสร็จแล้วค่ะนี่แบบเวฟเสร็จแล้วจะหนืดๆนี้เลยเนี่ยเห็นปะ มันตัวแบบไดฟุกุจริงๆเลยมันจะหนืดๆอย่างนี้เลยพอเวฟเสร็จแล้ว แต่ที่มันไม่ติดมือค่ะเพราะเขาใช้แป้งมันไงเห็นไหมเวลากินมันจะยืดๆแต่ว่ามันไม่ติดมือเพราะเขาใช้แป้งมันค่ะเนี่ยแต่ด้วยความที่ของหนูค่ะปริมาณเยอะก็คือ500 กรัมนะคะคือครึ่งกิโลแหละหนูอ่ะก็เวฟประมาณสัก8 นาทีค่ะอุ้ยก็ถือว่าเยอะอยู่เพราะของหนูปริมาณเยอะไง ดูดิมันหนืดจริงๆน่ากินแล้วเดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะนำกันเนี่ยนำตัวเนี้ยไปคลุกกับแป้งมันเพื่อจะจับได้ แล้วก็นำไปห่อกับตัวนี้นี่นะคะ เราก็ได้นำตัวแป้งไดฟุกุที่เราทำตอนแรกนะคะ มาเทใส่ตรงแป้งมันนะคะนี่ตอนนี้มันก็เลยไม่ติดมือนะคะ เพราะว่ามันมีแป้งมันไงแป้งมันที่สุกแล้วมาคลุกไว้มันก็เลยไม่ติดมือ อันนี้ยังร้อนอยู่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะทำการหั่นมัน แล้วคราวนี้ก็เพื่อที่จะคลึงแล้วก็นำใส่ไส้ถั่วแดงแล้วก็สตรอเบอรี่ค่ะแล้วหั่นก่อน หั่นไปเลย โอ้ใช้อันนี้หั่นนะคะไอที่ตักแพนเค้กครั้งที่แล้วที่ใช้แพนเค้ก หั่นไปเรื่อยๆ นี่ค่ะเราก็ได้ทำการนี่พอไอ้ทำการเอาแป้งเนี่ยมาห่อตัวถั่วแดงแล้วก็สตรอเบอรี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนนี่ก็จะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ เห็นไหม นี่ นี่เห็นไหมมีไส้สวยมาก ที่พวกลูกใหญ่ๆนะคะอย่างเช่นเนี้ยคือสตรอเบอรี่มันไส้เยอะมากเข้าใจปะสตรอเบอรี่ไซส์ใหญ่ไง size up อ่ะเขาก็เลย เป็นการทำอย่างนี้แทนไงไอ้พวกถั่วแดงแล้วก็แป้งก็เลยใหญ่ไปด้วยเพราะต้องห่อตัวสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ใหญ่มากจริงๆเนี่ยที่อย่างเนี้ยไม่ได้มีแค่แป้งมีสตรอเบอรี่ใหญ่มากเลยอะไร นี่นะคะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็คือการ กินนั่นเองค่ะเรามากินกันเลยดีกว่า นี่นะคะทุกคนอันนี้เป็นไส้ถั่วแดงนะคะแบบที่ไม่มีสตรอเบอรี่ ลูกเล็กๆอันนี้เป็นไส้ถั่วแดงนะคะเดี๋ยวเราลองชิมก่อนดีกว่า ละมุน สำหรับบางคนนะคะที่แบบ เหมือนว่าซื้อตามมาอาจจะอร่อยประมาณนี้ของที่เราทำก็อร่อยค่ะเพราะว่า เราสามารถปรับสูตรตามรสอย่างเช่นซื้อทางร้านเนี่ยเขาทำมารสอย่างเงี้ยคือเขาก็ทำมาแค่รสเดียว ที่เขาทำเองใช่ไหมแต่ว่าสมมติเราคิดว่า เฮ้ยอันนี้ยังไม่โดนอ่ะต้องหวานกว่านิดนึงต้องไอ้นี่กว่านิดนึงเราสามารถใส่ในของที่ตัวเองทำเองได้อย่างเช่นอันเนี้ยถือว่าอร่อยเลย เพราะว่านี่ไงคือเราทำเองใช่ไหมล่ะเราก็รู้ปริมาณอะไรของที่ตัวเองต้องการแล้วเมื่อกี้หนูกินอร่อยมากเพราะว่าแบบมีความถั่วแดงจะมีความหวานละมุนลิ้นส่วนตัวแป้งเนี่ยมันมีความหวานๆนิดๆเพราะถั่วแดงมันหวานอยู่แล้วไง อ่ะอันนี้เก็บไว้ก่อน เราไปชิมไส้ต่อไปคือ อะไร ไดฟุกุสตรอเบอรี่นี่ ดูสตรอเบอรี่สิ รสชาตินะคะทุกคนจะได้ความเปรี้ยวของสตรอเบอรี่อะสตรอเบอรี่ออกแนวเปรี้ยวและหวานนิดๆใช่ไหมคะรสชาติอย่างนั้นเลยแล้วก็มีความเนี่ยหวานๆของถั่วแดงที่เราปรุงกับมือ แล้วตรงไดฟุกุก็เป็นนิ่มๆเหนียวๆนุ่มนุ่มเหนียวอะแล้วคราวเนี้ยมันยังมีความ เหนียวนุ่มแล้วมันก็มีความหวานๆนิดนึงตามที่เราปรุงไปเองด้วย อร่อยมาก <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะใครชอบเมนูนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามรายการแพรวาว่าตามกันด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แพรวาขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย